ระดับ BankkyKitipat แล้วระดับ BankkyKitipat แล้วเนี่ยกูเพิ่งซื้อแมวตัวใหม่มาก็คือพันธุ์ Ragdoll เนี่ยมึงบอกราคาแล้วตัวละแบบเกือบแสนอะเกือบแสนอะเกือบแสนอะลูก้าโซฟา และเจ้า อุ้ยน่ารักน่ารักทำไมเจ้าเป็นแมวที่น่ารักขนาดนี้เคลิมไปเลยเสาขออนุญาต ลูก้าอย่ากัดดีมาก ลูก้ากีตาร์แพงกีตาร์แพงลูก้าอย่าคิดนะนั่นมันผ้าม่านมามานะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BankkyKitipat จะมาเจอกับความสนุกสนานเฮฮานะครับผมจริงๆเรามีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดที่เราอวดสมาชิกใหม่มันก็มีเรื่องเล่ามาด้วยก็คือว่าอยากที่ทุกคนแบบที่ตาม ไอ จี แบงค์อ่ะก็จะรู้นะว่าแบงค์ตอนนี้มีน้องแมวใหม่คือไม่ได้ตั้งใจซื้อมาคือมีเพื่อนคนหนึ่งก็เพื่อนคนเนี้ยมันอ่ะจริงๆมันเคยเลี้ยงแมวอยู่แล้วเนาะมันมันที่บ้านมันก็มีแมวพันธุ์เมนคูนก็คือเป็นแมวแบบเหมือนแบบแมวป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลี้ยงมาประมาณแบบตั้งแต่ประมาณกุมภาแต่คราวนี้มันชอบแมวมากมันก็เลยไปซื้อตัวที่สองแล้วมันก็ไปซื้อแมวพันธุ์ Ragdoll มาอ่อนมากเลย <laughs> ก็บอกว่าเมื่อกูเห็นแมว Scottish fold น่ารักดีก็เลยแบบเออมันเลี้ยงยากไหมแมวอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าแมวเลี้ยงไม่ยากกูอ่ะก็ชอบแมวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็เลยบอกว่าอ๋อเออโอเคแต่ว่าราคามันแพงไปนะมันก็เลยบอกว่ามึงมึงจะเลี้ยงแมวที่คนอื่นเขาเลี้ยงกันเยอะๆไม่ได้นะระดับ BankkyKitipat แล้วระดับ BankkyKitipat แล้วเนี่ยกูเพิ่งซื้อแมวตัวใหม่มาก็คือพันธุ์ Ragdoll เนี่ยมึงบอกราคาแล้วตัวละแบบเกือบแสนอะเกือบแสนอะเกือบแสนอะแมวตัวละแสนลูกจะไปที่นาฬิกาดีกว่าปะวะแต่ว่ามันน่ารักมากๆเลยนะเว้ยแล้ววันที่มันเอาเข้าบ้านอะก็คือมันก็บอกเราอยู่แล้วว่าแบบมึงถ้าแม่กูไม่ให้เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวกูโทรหามึงนะแล้วก็ว่าได้มึงได้มึงเอามาไว้ที่บ้านกูก่อนก็ได้แล้วก็คิดประมาณนี้ไงแบบก่อนว่าจริงๆแบงค์อ่ะเป็นคนไม่ไม่ได้ชอบแมวขนาดนั้นไม่เป็นทาสแมวเลยที่บ้านเลี้ยงหมามาโดยตลอดบวกกับตอนเด็กๆอ่ะเราเคยไปที่หลายๆที่อย่างเงี้ยแล้วแมวมันก็แบบตะปุกตะปุกแล้วก็กลัวมากเลยบอกเฮ้ยแมวมันน่ากลัวมันแบบแยกเขี้ยวว้าวว้าวโอโมอันเดรอันเดรอยู่ดีพอเพื่อนมันเอาเข้าบ้านปุ๊บแม่ด้วยความที่แบบแม่แม่แม่ของเพื่อนเราก็แบบน่ารักอ่ะก็เดินไปที่ห้องมันแล้วเคาะประตูปัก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 กูมีสองทางเลือกให้มึงเลือกระหว่างกูก็คือแม่เขากับแมวใครจะไปใครจะไป เพื่อนมันก็เลยรีบโทรมาว่าแบงค์แบงค์อยู่บ้านบอกว่าแบงค์แบงค์อยู่บ้านบอกว่าก็เลยบอกว่าตกใจทำอะไรอะไรวะบอกอยู่อยู่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูเอาแมวเข้าไปให้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูเอาแมวเข้าไปให้วันนั้นมันก็เลยยกแมวมาให้ทั้งอาลองเลี้ยงดูไหนๆแมวก็มาแล้วใช่ป่ะแล้วก็ลองซื้อของให้แมวก็เลยไปซื้อคอนโดแมวนี่เดี๋ยวอวดคอนโดแมวก่อนคอนโดแมวประมาณนี้อ่ะนะคอนโดแมว เสร็จปุ๊บก็เลยไปซื้อกระบะทรายกระบะหนึ่งซื้อพวกที่ให้อาหารเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวเครื่องอัตโนมัติให้ฟังเผื่อใครสนใจอยู่ก็เลี้ยงไปสักวันสองวันนั่นแหละก็เลยถามว่ามึงจะเอาแมวกลับไปไหมมันก็เลยบอกว่ามึงเลี้ยงแล้วมึงโอเคไหมก็เลยว่าเออดีดีดีนะมันก็น่ารักดีงั้นกูยกให้มึงเลี้ยงไปเลยละกันก็มึงเป็นหนี้กูอยู่นะเกือบแสนแล้ววันนี้ก็เลยก็ขอบคุณ มึงมากมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ถึงตอนนี้ก็จะไปอวดแมวและฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งแมวของแบงก์ก็จะเป็นพันธุ์ Ragdoll แมวพันธุ์ Ragdoll ก็จะเป็นประมาณนี้ติ้ง สวัสดีมนุษย์ดีกับมนุษย์แมว Ragdoll ก็จะน่ารักมากคือวันแรกที่เอาพาเข้าบ้านมาไปให้แม่ดูแม่บอกว่านี่มันพันธุ์ขาวมณีหรือเปล่าลูกเพราะมันสีสีขาวตาฟ้าดูสีตาเขาสวยมากเลย หูน้ำตาลหางน้ำตาลนะครับเป็นพันธุ์ที่เจนนี่แบ็คพิงค์เลี้ยงแล้วก็เลยบอกเอ้ยเรามีแมวเหมือนเจนนี่แบ็คพิงค์เลยโอ้ยมนุษย์สวัสดีครับนี่แนะนำตัวหน่อยแมวผมพูดได้อ่ะลองดูสวัสดีมนุษย์ผมชื่อลูก้าครับเป็นแมวตัวผู้ประมาณสี่เดือนครับ วายยบิดคีออนมาเมื่อกี้ที่แบบถ้าเกิดแบงค์ได้นั่งอยู่ที่โซฟาตัวเนี้ยเพราะแบงค์ชอบนั่งดูทีวีตอนเย็นๆตอนคืนเขาก็จะเดินมาแล้วเขาก็จะโดดบึ๊บมาแล้วก็มานอนที่ตักเลยเลี้ยงง่ายกว่าหมาไหมง่ายกว่าต้องบอกว่าง่ายกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวก็ปล่อยมันมันก็เดินไปกินอาหารเองเนี่ยมันก็เดินไปกินอาหารของมันใช่ป่ะเราก็แค่ทิ้งอาหารเอาไว้แล้วก็ทำความสะอาดเองเข้าห้องน้ำก็เป็นระบบระเบียบ แล้วก็นอนเยอะนะฮะทางกลางวันที่เราทำงานเขาก็นอนอะไรเออถ้าเกิดแบบอยากลองรู้ Ragdoll ก็ประมาณนี้เขาก็จะขี้อ้อนน่ารักแล้วก็ไม่ดุเลยพาไปอาบน้ำตัดขนเขาก็ไม่ไม่ข่วนคนไม่ทำร้ายคนอาบน้ำตัดขนให้ช่วงแรกๆที่เราเอามาใช่ป่ะแล้วก็อยากให้ที่บ้านเข้าใจเพราะพ่อแม่เราก็ไม่ชอบแมวเหมือนกับเราสมัยก่อนเลยอยู่ดีๆพอพาไปถึงปุ๊บลูก้าก็เดินไปแล้วก็กระโดดปุ๊บไปนั่งตักป๊าแล้วป๊าก็แบบ แมวมันขนาดนี้เลยเหรอลูกแล้วก็เดินไปโฉบเฉี่ยวให้เขาได้จับรูปได้จับตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยเริ่มรู้สึกรักแมวขึ้นมาเพราะว่าเจ้าลูก้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าแมวแพงอ่ะมันไม่ใช่แพงที่ตัวแมวนะมันแพงที่อุปกรณ์เพราะว่าแมวชอบกัดนู่นกัดนี่กัดนั่นอะไรเงี้ยอุปกรณ์ก็จะเริ่มมีความแบบบงบงพังๆเล็กน้อยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ <laughs> คอยดูว่ามันจะกัดหรือมันไม่กัดอะไรอย่างงี้พวกเนี้ยก็เดี๋ยวจะติดมือไว้เลยก็คือถ้าเกิดมึงจะกัดก็ฉีกแม่ง มันกลัวนะแบบว่าเรารู้สึกแบบเฮ้ยเร็ววันนี้ทำร้ายแมวอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่หรอกก็ดีกว่าเราตีมันน่ะจริงๆก็อยากรู้นะว่าแบบคนที่แบบดูช่องของผมอยู่อ่ะชอบแมวกันแบบมากน้อยแค่ไหนลองคอมเมนต์มาดูว่าเออชอบแมวไม่ชอบแมวชอบหมามากกว่าแมวเพราะอะไรชอบแมวมากกว่าหมาเพราะอะไรแมวมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นแมวแพงตลอดเวลาคือไม่จำเป็นไม่ได้อยู่ที่ราคาว่าแบบเฮ้ยเรารักมันเพราะว่ามันเป็นแมวตัวละแสนผมเชื่อว่าผมรักมันเพราะว่าผมเลี้ยงมันมากกว่า ผม อ่ะต่อ <laughs> ผมเป็นมันยาวอ่ะไม่กล้าไปตัดผมช่วงเนี้ยกลัวเนี่ยลูก้าเขาก็จะอยู่สบายๆเดี๋ยวผมขอตัดเป็น session ลูก้าแล้วกันนะอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมนะผมขออนุญาตถอดกล้องแป๊บนึง นี่ เห็นไหมครับเขาจะทำความสะอาดตัวเองตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ชอบอ่ะรู้สึกว่าแบบเออโอเคมันจะสะอาดทุกๆครั้งที่เราอุ้มอะไรประมาณนี้เขาชอบเล่นลูกบอลมาก ลูก้าลูก้า ลูก้าโซฟา ลูก้าอย่าครองโลกสิลูก และเจ้า อุ้ยน่ารักน่ารักทำไมเจ้าเป็นแมวที่น่ารักขนาดนี้เคลิมไปเลย อุ้ยล่วงลูก้าถ้ามัน เสาขออนุญาต ลูก้าอย่ากัดดีมาก ลูก้ากีตาร์แพงกีตาร์แพงลูก้าอย่าคิดนะนั่นมันผ้าม่านมามานะลูก้าทักทายกล้องหน่อยลูกเจ้ามนุษย์เจ้าถ่ายอะไรนะอุ้ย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  อุ้ย เฮ้ย เลนกูเป็นรอยแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยชุ่มลูก้าไหนลูก้าโชว์กล้องสิลูก้าครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแป๊บนึงนะขอคุยกับลูก้าก่อนลูก้าช่วยทำงานหน่อยเอาให้คุ้มค่าตัวเร็วๆ YouTube พี่แบงค์จะต้องไปถึงหนึ่งล้าน subscriber นะครับอุ้ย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 คนเราจะเล่นกล้องแล้วกำเนิดเน็ตไอดอลอ่ะชื่อลูก้าเฮ้ยไม่ธรรมดา อุ้ยยาอุ้ยยาโอเคก็อะไรก็อะไรโอเคเดี๋ยวแบงค์จะมาอธิบายแมวพันธุ์ Ragdoll นะว่ามันมีความเป็นมายังไงแมวพันธุ์ Ragdoll เขาบอกว่าเป็น the most friendliest cat in the world เกิดขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียแมวพันธุ์นี้เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมวพันธุ์ Burmese Birman และเปอร์เซียและแมวที่เป็นต้นกำเนิดของ Ragdoll มีชื่อว่าโจเซฟินโจเซฟินคนที่ผู้พัฒนาพันธุ์ Ragdoll ก็คือแอนเบเกอร์เขาบอกว่าห้ามผสมข้ามสายพันธุ์เพราะนี่เขา breed มาเป็นแบบ Ragdoll แบบ perfectly Ragdoll แล้วนะครับประมาณนั้น ดูมัน ลูก้าลูก้า โอเคตั้งตั้งแต่ที่ผมถ่ายคลิปนี้เนาะก็ช่อง YouTube ผมนะครับก็ได้ทะลุ ไปถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ Subscribe ช่องแบงค์นะครับที่มีคนติดตามมีคนดูนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแบงค์ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีดาราคนใหม่เข้ามาหนึ่งในช่องนะครับก็จะชื่อคุณลูก้านะฝากคุณลูก้าด้วยนะครับครับยังไม่มี ไอ จี ยังไงฝากไป follow ไอ จี แบงค์ก็คือ BankkyKitipat ก่อนเดี๋ยวแบงค์จะค่อยสร้างทีหลังนะก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะมันจะมีเครื่องให้อาหารอัตโนมัติประกอบบ้านแมวเดี๋ยวแบงค์จะรีวิวให้ดูเนาะยังไงวันนี้ <coughs> และยังไงก็จะมาพิบไม่พับพบพบกับช่อง BankkyKitipat ได้อีกทีก็ติดตามกันนะครับวันนี้แบงค์ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวลูก้าไปเล่นโชว์พี่ๆเขาหน่อยนะจ๊ะสวัสดีมิตรรักแบงกี้ บ๊ายบาย